สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบิ๊กบอยและน้องเบลลา อยากกินโดนัทใส่ชีสไก่และเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ เราใช้เวลา 30 นาทีในการทำและไม่ต้องใส่น้ำมันสักหยดเลยค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยและกรอบมากค่ะ เราจะให้เฟรนช์ฟรายอยู่ข้างล่าง เพื่อที่จะได้รับน้ำมันจากโดนัทและไก่ออกมาค่ะ ต่อไปใส่โดนัทและไก่อยู่ข้างบน น้องเบลลาชอบกินโดนัทชีสมาก ขั้นตอนแรกใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน 200 องศานาน 15 นาที หลังจาก 15 นาที หนึ่งด้านก็จะสุกได้เป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ในหม้อทอดอีก 10 นาที ในเวลานี้เราจะเอาผงบาปริกาและผงชีสมาผสมกัน ผงบาปริกาและผงชีสจะแฉะง่ายมาก แต่ละครั้งเราจะผสมให้การคลุกกับอาหาร 2-3 ครั้ง เราอยากได้รสเผ็ดน้อย เพราะฉะนั้นจะใส่ผงบาปริกาน้อยกว่าผงชีส ผงทั้งสองนี้เราซื้อที่แมคโคร หลังจาก 10 นาทีของครั้งที่ 2 โดนัทของเราก็สุกแล้ว ใส่ชีสข้างในสุกและแตกออกมาเล็กน้อย เราจะแบ่งหม้อทอดไร้น้ำมันมาเป็น2ส่วน ส่วนที่1ใส่เฟรนช์ฟราย ส่วนที่2ใส่ไก่ ทำแบบนี้ไก่จะไม่เปียกน้ำจากเฟรนช์ฟราย เราจะอบอีกใน10นาที เราจะเอาโดนัทไปคลุกกับผงที่ผสมก่อนหน้านี้ ไก่และเฟรนช์ฟรายของเราก็สุกพร้อมกันพอดี
และมันจะกลายเป็นแบบนี้ และนี่คือสีเหลือง และ บู ยัง ไกล เป็นไง โอ้ my god ว้าว โอน่าเข้าปากแล้วแต่ไม่ ได้ ดีและ ออกไปนอกจักรวาลเลยไป โอ้โห ก็อดซิลล่า เนี่ยตัวใหญ่ตัว
ทั้งไก่โดนัทและเฟรนช์ฟรายกรอบและอร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
หนูอะ หนูชูดแบบนี้ หนูปัดอะ เพื่อนตัวเตี้ยกว่าหนูเพื่อนตัวสูงเท่านี้อะ
น้องเบลล่ากำลังเล่าเรื่องเล่นกีฬากับเพื่อนที่โรงเรียน
หนูเพื่อนยืน แล้วก็ชูดแล้วหนูก็ปัดแบบนี้ แล้วต่อไปอ่ะ มีเพื่อนเข้าได้6หนูเข้าได้7
อืม
เสร็จแล้ว แค่นี้
อืมเร็ว ที่โรงเรียนเขาคือ แป๊บนะ ที่
ว่า
แบบ เขา เล่านิทานให้เบลฟัง
มันคือตัวสูงที่สุดในห้องเลย แล้วว่าน้ำมัน ที่แบบเนี้ย น้ำมันโยนอ่ะ แล้วเขาก็ ตีแบบนี้แหละ
แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่แบบเนี้ย
โอเค
แล้ว
แล้ว น้ำมนต์สูงเท่าไหร่
น้ำมันสูง150
อือหือ
แล้วน้ำมันโยนยังไม่เข้าเลย
แล้ว
สูงกว่าเขาอีก แล้วอะไร
น้ำมนต์ บังทีม
ขอขอบคุณที่รับชม
ตัวเองเหรอ
ช่วยติดตามเราด้วยและสวัสดีค่ะ
น้ำมันบางทีมเขาแล้วเขาก็ไปบางทีมน้ำมัน